สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนมาเพาะกล้า ผักสลัดนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีถาดหลุมนะคะ แล้วก็ดินพีทมอส เมล็ดผักสลัดนะคะ วันนี้แหวนจะเพาะเป็น green cos นะคะ green cos ในแหวนสั่งมาจากในเพจนะคะ เพจนี้ เมล็ดของเขางามมากนะคะ เป็นกอใหญ่ ใบสวยมากนะคะ ไม่มีกลายพันธุ์นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเกลี่ยพีทมอสลง ในถาดหลุมนะคะ ให้เต็มนะคะ หลังจากที่เกลี่ย ดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาหยอด เมล็ดลงถาดหลุมนะคะ เราก็จะใช้ หลุมละ1เมล็ดนะคะ เราจะไม่เพาะเกินนะคะ อันไหนเกินเราก็จะหยิบออก แหวนจะโรยไปก่อนแล้วแหวนจะหยิบออกทีหลังนะคะ เพราะว่าเมล็ดผักของเพจนี้นะคะเขางอกทุกเมล็ดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องหยดเกินนะคะ วิธีนี้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาย้ายกล้าผักสลัดนะคะ จะมีอีกแบบหนึ่งที่เขา เพาะแบบหว่านใส่ในตะกร้านะคะ แต่ว่าวิธีนี้ต้องมาย้ายกล้าผักสลัดหลังจากที่อายุได้ประมาณ5วันนะคะ ย้ายเพื่อลงถาดหลุมแบบนี้อีก แต่สำหรับใครที่ไม่มีเวลาย้ายกล้าผักสลัดนะคะแหวนแนะนำให้ ใช้วิธีการหยอดเมล็ดนะคะ หยอดหลุมละ1เมล็ด วิธีนี้เราจะต้องไม่ เราสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ ไม่ต้องย้ายกล้าผักสลัดอีกรอบ หลังจากที่หยอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเก็บเอาไว้ใน ที่ทึบหน่อยนะคะ หรือไม่ก็หาอะไรปิดเอาไว้นะคะ สักวันสองวัน 1วันเขาก็งอกแล้วนะคะ เพราะว่าผักสลัด อัตราการงอกของเขาเนี่ย 100% เลยนะคะ เม็ดที่แหวนสั่งมาในเพจนี้ แล้วโกก็ใหญ่ ใบสวยมากค่ะ เราก็จะรดน้ำดูแลนะคะ เช้าเย็น ถ้าช่วงไหนอากาศร้อนนะคะ เราก็จะรดเพิ่ม จากเช้าเย็น2เวลาเราก็จะรดเป็น3เวลาหรือ4เวลาก็ได้นะคะ ผักสลัดหลังจากที่ปลูกได้2วันนะคะ ต้นของเขาก็จะยืด มายาว ยืดยาวมาขนาดนี้นะคะ วิธีดูแลบำรุงนะคะ เราก็จะไม่ต้องฉีดฮอร์โมนหรือว่าเพิ่มปุ๋ยอะไรนะคะ เพราะว่าเราก็ใช้ ดินพีทมอสนะคะ เพราะว่ามีพีทมอสมี แร่ธาตุในดินนะคะ ครบถ้วนไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องฉีดฮอร์โมนเพิ่มนะคะ จนกว่าเราจะย้ายกล้าจากกระบะลงดินนะคะ ก็จะประมาณ 18-19 วันแหวนก็จะย้ายลงดินนะคะ วิธีดูแลรักษาเราก็แค่รดน้ำเช้าเย็นนะคะ แต่ถ้าช่วงไหนอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ เราก็จะรดน้ำเพิ่มวันละ 3-4 ครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะแหวนก็จะเก็บเอาไว้ในที่พรางแสงนะคะ หลังจากนี้ครบ2วันแล้วนะคะแหวนก็จะเอาไปไว้ใต้สแลมนะคะ นี่ก็จะเป็นผักสลัดอีกรุ่นนะคะ ตาเล็กก็จะฉีดพ่นด้วยไตรโคเดอร์มานะคะ เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ ผักสลัด สวยๆเลยค่ะ ผักสลัดรุ่นนี้นะคะ เราก็จะย้ายจากกระบะนะคะ ลงแปลงปลูกได้ประมาณ 4-5 วันแล้วนะคะ เมื่อกี้ตาเล็กก็จะฉีดพ่นด้วยไตรโคเดอร์มานะคะ เพื่อป้องกันเชื้อราในดินนะคะ ไตรโคเดอร์มามีหลายแบบหลายยี่ห้อนะคะ แบบที่ไม่มีเชื้อแบบที่ไม่มีเคมีก็มีนะคะ แบบที่ใช้ เชื้อรากำจัดเชื้อรานะคะ แล้วก็ดูในบรรจุภัณฑ์ที่เราซื้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เชื้อราฆ่าเชื้อรานะคะ จะไม่มีสารเคมีปะปนมานะคะ หรือไม่ถ้าเพื่อความมั่นใจนะคะ เราก็จะหมักเองก็ได้นะคะ ใช้ข้าวสุกหมักเองก็ได้นะคะ สิ่งสำคัญในการปลูกผักสลัดหน้านี้นะคะ ก็จะต้องมีสแลมนะคะ พรางแสงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะ บางพื้นที่ก็จะมี ฝนสลับ ร้อนนะคะทำให้ผักของเราโตช้า แล้วก็เป็นเชื้อราได้ง่ายนะคะ เพราะว่าดินมีความ ร้อนชื้นสูงนะคะแหวนก็เลยต้องแนะนำให้ฉีดไตรโคเดอร์มานะคะ ทางสวนของเราแต่ถ้า ทางสวนของเรานะคะ ยังไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อรานะคะ เราก็จะฉีดพ่นเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนเราโดนฝนไปเนาะ มันแดดร้อน พอแดดร้อนปุ๊บก็จะมีฝน ฝนตื่นเช้ามานะคะ แนะนำว่าให้ล้าง น้ำฝนออกจากใบผักนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งในการเป็นเชื้อราก็เกิดจากน้ำฝนที่โดน ต้นผักใบผักนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็จะล้างออก ล้างน้ำฝนน้ำค้างออกนะคะ นี่ก็จะเป็น วิธีแก้ไขอีกวิธีหนึ่งนะคะ วิธีที่2ก็คือฉีดไตรโคเดอร์มานะคะ วิธีการให้ปุ๋ยแวนก็จะให้ปุ๋ยอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราจะสลับ กับปุ๋ยเม็ดแล้วก็ปุ๋ยน้ำนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามารับชมนะคะแหวนก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของแหวนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป วันนี้แหวนขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ